สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาตามติดกันต่อนะครับสถานการณ์เหตุการณ์ทางด้านสงครามรัสเซียกับยูเครนนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงสถานการณ์ทางด้านลึกของทางฝั่งรัสเซียบริเวณที่เลยขอบเขตบริเวณชายแดนของรัสเซียเข้าไปในด้านลึกนะครับไม่ว่าจะเป็นสนามบินโรงกลั่นน้ำมันหรือว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศต่างๆซึ่งสถานการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับในช่วงเดือนผ่านเดือนที่ผ่านมานี่นะครับความสำเร็จทางยุทธศาสตร์สำคัญอย่างหนึ่งของยูเครนในการบรรลุเป้าหมายยุทธศาสตร์สำคัญที่ยูเครนกำหนดไว้นั่นก็คือความสำเร็จในการโจมตีในส่วนลึกของรัสเซียและการทำลายทรัพย์สินด้านการป้องกันภัยทางอากาศอย่างเป็นด้านอย่างเป็นระบบอย่างเป็นจำนวนมากของยูเครนนี่แหละครับซึ่งสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นนี่มันก็เกิดจากการที่ยูเครนนะครับใช้ปฏิบัติการโดรนระยะไกลนี่นะครับบินเข้าไปโจมตีในด้านลึกด้านหลังของรัสเซียซึ่งมันก็สร้างความกดดันสร้างความเสียหายอย่างมากให้กับรัสเซีย ทางด้านของระบบป้องกันภัยอากาศขณะที่การทำลายระบบป้องกันภัยอากาศของยูเครนที่มันทำอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะไปในดินแดนที่ถูกยึดครอง ของยูเครนเองโดยเฉพาะบริเวณไครเมียนะครับและก็สี่แคว้นโดเนตลูฮันเคอร์ซอนซาปอริเซียนี่นะครับซึ่งมันก็ถูกทำลายยูเครนนั้นใช้ทั้งอาวุธที่มีต่างๆไม่ว่าจะเป็นโดรนเป็น ขีปนาวุธทางยุทธวิธีต่างๆนะครับทำลายระบบป้องกันภัยอากาศต่างๆเหล่านี้ก็เพื่อการมาของ F-16 ที่กำลังจะมาประจำการนี่แหละครับซึ่งการโจมตีโดยโดรนของยูเครนต่อแนวลึกของรัสเซียนั้นเรียกได้ว่าสร้างความเสียหายเป็นอย่างหนักให้กับทางฝั่งของรัสเซียซึ่งความกดดันที่มันเกิดขึ้นนั้นรัสเซียนั้นต้องบริหารจัดการในเรื่องการนำระบบป้องกันภัยทางอากาศนี่แหละครับเอามาไว้ตามจุดต่างๆเพื่อมันให้ครอบคลุมบริเวณของรัสเซียและจุดที่สำคัญที่สำคัญของรัสเซียที่ต้อง มีการ ปกปักรักษาเนี่ยครับโดยเฉพาะบริเวณฐานทัพอากาศหรือว่าบ้านผู้นำที่สำคัญสำคัญนี่นะครับ ท่านผู้ฟังครับหลังจากที่มันมี ภาพถ่ายดาวเทียมนะครับผู้เชี่ยวชาญได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับภาพถ่ายดาวเทียมที่เผยแพร่เมื่อเร็วๆนี้นะครับซึ่งมันแสดงให้เห็นนะครับว่า รัสเซียนั้นได้มีการนำระบบป้องกันภัยอากาศนี่นะครับไปรวมศูนย์ไว้อยู่ในบริเวณเรียกว่ากระจุกตัวอยู่บริเวณบ้านท่านผู้นำซึ่งระบบป้องกันภัยอากาศตัวนี้ก็เป็นระบบ ขั้นพื้นฐานนะครับยิงขีปนาวุธระยะสั้นนะครับก็คือระบบแพนเซอร์นี่นะครับแพนเซอร์นั้นถือว่าเป็นระบบป้องกันภัยอากาศที่รัสเซียนั้นมุ่งหมายที่จะไว้ใช้จัดการไอ้พวกโดรนกามิกาเซ่ที่บินเข้าไปในด้านลึกของ รัสเซียนี่แหละครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยมีรายงานนะครับว่ามีไอ้เจ้าระบบป้องกันภัยอากาศแพนเซอร์เนี่ย ไปกระจุกตัวอยู่ที่บ้านท่านผู้นำวลาดิเมียร์ปูตินนะครับที่เมืองวันไดภูมิภาคเลนินกราดนะครับในขณะเดียวกันนะครับ ลุสแลนปุคคอฟนะครับหัวหน้าศูนย์มอสโกเพื่อการวิเคราะห์กลยุทธ์และเทคโนโลยีนะครับ เขาก็ได้กล่าวไว้เมื่อวันที่ 16 กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับว่าแม้ว่ารัสเซียนั้นจะเอาไอ้ระบบป้องกันภัยอากาศแพนเซอร์ตัวนี้นี่นะครับไปป้องกันบ้านผู้นำที่เรียกว่าหลายอันหลายตัวที่มีการไว้ป้องกันบ้านผู้นำในครั้งนี้นะครับแต่เขาก็บอกว่ายูเครนนั้นก็สามารถใช้โดรนของยูเครนนี่แหละครับสามารถลัดเลาะไปตามบริเวณที่มันไม่มีระบบป้องกันภัยอากาศนี่ก็คือความสามารถของ โดรนยูเครนที่สามารถหลบเลี่ยงระบบป้องกันภัยอากาศและก็ สามารถเข้าไปโจมตีในทิศทางที่มันไม่มีระบบป้องกันภัยอากาศ การที่รัสเซียนั้นขาดระบบป้องกันภัยอากาศ อย่างระบบป้องกันภัยอากาศระยะสั้นนี่นะครับแบบธรรมดาธรรมดาเนี่ยนะครับมันก็เลยกลายเป็นความสูญเสียที่มันเกิดขึ้นจากการที่โดรนของ ยูเครนสามารถไปทำลายระบบพวกโรงกลั่นน้ำมันนะครับ ท่อเก็บน้ำมันนะครับ รวมถึง โรงเก็บต่างๆโรงอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นซึ่งก็ถือว่ามันเป็นความสามารถของทางฝั่งยูเครนนะครับที่จะไปจัดการ ในเรื่องต่างๆเหล่านี้โดยเฉพาะทางด้านตะวันตกของ รัสเซียเนี่ยเขาบอกว่านะครับทางฝั่งรัสเซียเองก็บอกว่านะครับระบบป้องกันภัยอากาศของรัสเซียนั้นไม่สามารถมาปกป้องเขาได้เลยเพราะฉะนั้นหน่วยงานต่างๆที่อยู่ในด้านแถบตะวันตกนี่แหละครับเขาก็เลยต้องหาวิธีการในการป้องกันตัวเองจากไอ้เจ้าโดรนของทางฝั่ง ยูเครนนี่แหละครับที่มีมาปฏิบัติการอยู่ตลอดเวลาโดยเฉพาะภูมิภาคคาสโดนากายนี่นะครับคาสโนดานะครับ มีที่โดนบ่อยๆก็จะมีคาสโนดาลูสตอฟนะครับก็จะเป็นบริเวณแถบนี้เลยครับที่มีเรื่องของโรงกลั่นน้ำมันหนาแน่นโรงเก็บน้ำมันหนาแน่นเพราะฉะนั้นมันก็เลยโดนโจมตีอยู่ตลอดเวลา อย่างเช่นสถานการณ์ล่าสุดที่ยูเครนใช้โดรนปฏิบัติการโจมตีและสร้างความเสียหายก็คือเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 22 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับคือกรณีที่โดรนของยูเครนเนี่ยครับได้ไปโจมตีสนามบินทหารโมโรซอฟในภูมิภาคลอสตอฟเนี่ยครับของรัสเซียซึ่งภูมิภาคนี้ก็จะอยู่ทางด้านตะวันตกของรัสเซียนะครับตรงข้ามกับเมืองโดเนตนี่แหละครับซึ่งโดรนที่โจมตีสนามบินโมโรซอฟ ในภูมิภาคลอสตอฟครั้งนี้เนี่ยนะครับมันเกิดขึ้นเมื่อวันจันทร์ที่ 22 กรกฎาคมที่ผ่านมานี่นะครับมันก็เลยที่ทำให้เห็น ลูกไฟขนาดใหญ่ ที่มองเห็นได้จากแต่ไกลนะครับขณะที่วาเซนโกลูเวฟนะครับผู้ว่าการภูมิภาคลอสตอฟเนี่ยเขาก็บอกว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนั้นมันเกิดที่มีลูกไฟเนี่ยมันเกิดจากการที่ รัสเซียนั้นสามารถทำลาย UAV ของยูเครนนี่แหละครับถึง 47 ลำ ซึ่งเขาอ้างว่ามันเป็นผลที่โดรนนี่แหละครับถูกทำลายแล้วมันก็ตกลงมา แล้วก็ไปทำให้ โดรนเนี่ยไปโดนกับเศษฟางเศษหญ้านะครับ มันก็เลยเกิดเพลิงไหม้ ซึ่งเขาก็อ้างว่าสามารถจัดการโดรนของยูเครนได้หมด ซึ่งจากภาพถ่ายดาวเทียมที่มันออกมาล่าสุดนี่นะครับ มันก็เห็นความเสียหายจุดดำๆเป็นบริเวณกว้างภายในสนามบิน โมโรซอฟนี่นะครับ นั่นก็คือมันมีรายงานว่าระบบป้องกันภัยอากาศ S-300 400 เนี่ยก็ถูกได้รับความเสียหายนะครับ แล้วก็ข้างๆของซู 34 เนี่ยมันก็มีรอยไหม้ที่เกิดจาก ความเสียหายที่มันเกิดจากเพลิงไหม้ที่ UAV ของยูเครนนี่แหละครับเข้าไปโจมตี อันนี้ก็คือความเสียหายที่มันเกิดขึ้นในสนามบินลอสตอฟนะครับสำหรับสนามบินที่โมโรซอฟที่เมืองลอสตอฟเนี่ยครับถือว่าเป็นสนามบินหลักที่ รัสเซียนั้นเปิดปฏิบัติการใช้ซู 34 ที่มาประจำการเป็นด้านหลักที่สนามบินแห่งนี้นะครับ ไปโจมตีในแถบภูมิภาคของยูเครนโดยเฉพาะบริเวณที่เมืองคาคีฟนะครับ และก็เมืองโดเนตเมืองลูฮัน แถบนี้นี่นะครับจะใช้ปฏิบัติการเครื่องบินซู 34 จากฐานบินโมโลซอฟนี่แหละครับบินไปทำลาย ซึ่งตัวหลักๆที่รัสเซียมีการใช้งานมากตอนนี้ก็คือไอ้เจ้าระเบิดอากาศตระกูลแฟบทั้งหลายนี่แหละครับไม่ว่าจะแฟบ 1,500 3,000 ที่ไปสร้างความเสียหายให้กับทางฝั่งของยูเครนเพราะฉะนั้นสนามบินมอโลซอฟนี่แหละครับมันก็เลยเป็นเป้าหมายแรกเป้าหมายหลักของยูเครนที่ต้องการที่จะมาโจมตี ถ้าเผื่อสามารถใช้ขีปนาวุธโจมตีได้ แต่การใช้โดรนโจมตีมันก็เกิดขึ้นในลักษณะแบบนี้แหละครับความเสียหายมันจะไม่มาก เพราะว่า รัสเซียนั้นเขาก็มีระบบป้องกันภัยอากาศที่สามารถไปต่อต้านโดรนได้ แต่โดรนที่บินเข้าไปนั้นมันก็มีบางลำนี่แหละครับเล็ดลอดเข้าไป มันก็ไปทำความเสียหายให้กับสนามบินแห่งนี้ แต่ปริมาณนั้นมันอาจจะไม่เห็นความเสียหายในบริเวณกว้าง เพราะว่าระเบิดที่โดรนหิ้วไปนั้นมันอาจจะไม่มีปริมาณมาก 10-20 กิโลกรัมประมาณนี้ เพราะฉะนั้นความเสียหายมันจึงไม่เป็น ประจักษ์มากนักว่าความเสียหายเท่าไหร่ แต่ถ้าเผื่อไอ้โดรนลำนี้มันไป บินไปลงสนามโรงกลั่นน้ำมันเนี่ยอันนี้จะความเสียหายจะเห็นชัดเจน เพราะว่ามันจะมีน้ำมันเป็นเชื้อเพลิง แต่ถ้าไปสนามบินเนี่ยความเสียหายมันอาจจะไม่มาก เพราะว่าอย่างน้อยๆสนามบินมันอาจจะมีโรงเก็บเครื่องบินนะครับ แล้วก็มีหลังคาครอบคลุมอุปกรณ์ต่างๆ เพราะฉะนั้นความเสียหายมันจึงเป็นเฉพาะอาจจะเป็นรูโบรูทะลุ หรือว่ามีไฟที่เกิดเพลิงไหม้เล็กๆน้อยๆความเสียหายจะไม่เยอะเท่าไหร่ สนามบินโมโลซอฟเนี่ยถือว่าเป็นสนามบินหลักเลยแหละครับที่เซเลนสกี้นั้นต้องการจะมาทำลาย เพราะว่า ไอ้เจ้าซู 34 ที่หิ้วระเบิดแฟบที่ไปหย่อนลงในเขตภูมิภาคคาคีฟนี่แหละครับมันทำความเสียหายให้กับทั้งเมืองทั้งกับประชาชนทั้งอะไรหลายๆอย่างเป็นบริเวณกว้าง เพราะฉะนั้น การใช้โดรนโจมตีของยูเครนปัจจุบันนี้มันก็ยังอยู่ใน เรื่องที่ต้องยูเครนนั้นต้องปฏิบัติการเพราะว่ายังไม่สามารถหาขีปนาวุธระยะไกลที่มีความรุนแรงมากกว่านี้ในไปทำการในการไปทำลายรัสเซียได้ในการไปทำลายจุดยุทธศาสตร์สำคัญของรัสเซียได้เพราะว่ายังไม่ได้รับการอนุญาตจากชาติตะวันตกรวมทั้งอเมริกาในการใช้ขีปนาวุธที่มันมีความรุนแรงมากกว่านี้นั่นเอง
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ